ดีใจมาก
ครับ ดีใจได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับเคยคิดบ้างไหมครับว่าน้องๆที่เนี่ยเขาจะลำบากขนาดเนี้ยเคยคิดปะ
ไม่ไม่คิดเลยตอนพอตอนมาเห็นตอนแรกก็นี่เหมือนกัน
อืมนะครับนี่แหละครับนี่ก็คือคนที่มีน้ำใจจริงๆนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากจะมาร่วมกิจกรรมของเรานะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามข้อมูลที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตนะเตรียมอุปกรณ์ให้กับน้องๆก่อนเลยดีกว่าครับอันนี้มันทำยังไงอะครับ คุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็คือที่พวกเราเนี่ยนอนพักผ่อนกันในยามค่ำคืนนะครับจะเห็นได้ว่าเรียบๆง่ายๆนะครับไม่ได้สะดวกสบายอะไรเลยครับทุกคนนอนที่นี่ที่เดียวกันหมดเลยเรียกได้ว่าต้องมีใจเท่านั้นนะครับถึงจะมาช่วยงานที่โรงเรียนญาณวิศิษฏ์แห่งนี้ได้นะครับตรงนี้เป็นที่นอนของโปรดิวเซอร์ผมนะครับพี่ต้อมนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นของผมนะฮะแล้วก็ส่วนตรงนั้นนั่นก็คือที่นอนของศิลปินรับเชิญของเรานะจะเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับแล้วก็เจ้านายของผมก็นอนอยู่ตรงนี้นะทุกคนเนี่ยนอนรวมกันหมดนะครับเราเอาไว้สำหรับพักผ่อนอย่างเดียวครับเพราะว่าตอนเช้าขึ้นมาเราก็ต้องร่วมกันทำงานอีกครั้งหนึ่งครับเพราะฉะนั้นที่นอนไม่จำเป็นจะต้องสะดวกสบายเลยครับ คุณผู้ชมครับในการกลับมาของพวกเราในครั้งนี้นะครับโรงเรียนญาณวิศิษฏ์แห่งนี้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงครับเพราะว่าพวกเขานะครับมีแปลงเพาะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเอาไว้รับประทานเองนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของอาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นด้วยนะครับเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยร่วมแรงร่วมใจนะครับในการเพาะปลูกนะครับแล้วก็มาดูแลพืชผักของเขานะครับเป็นอย่างดีเลยครับนอกจากนั้นยังไม่หมดครับยังมีนะครับมีเล้าหมูนะครับมีการเลี้ยงไก่ด้วยนะครับซึ่งอยู่ด้านขวามือของผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปชมกันเองเลยครับ คุณผู้ชมครับตรงนี้นะครับก็คือส่วนของอาหารกลางวันสำหรับน้องๆนะครับมีเล้าหมูนะครับแล้วก็เล้าไก่อยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับมีทั้งพ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์นะครับไก่เนี่ยได้ประโยชน์มากๆเลยนะครับเพราะตอนเช้าเนี่ยน้องๆก็มาเก็บไข่นะครับไว้สำหรับเป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันกันด้วยครับ ด้านหลังคือภูเขาด้านหน้าคือโรงเรียนโรงเรียนญาณวิศิษฏ์โรงเรียนบนยอดดอยครับ ช่วงนี้มีกิจกรรมดีๆจาก แคท ซี ดี เอ็ม เอ มาฝากครับเป็นกิจกรรมงานคาราวานรถโชว์รื่นมันพัน แคท ซี ดี เอ็ม เอ ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
แคท ซี ดี เอ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาจัดโรดโชว์ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับในในงานนี้ ที่นครสวรรค์นี้ที่บิ๊กซีที่นครสวรรค์นะครับเรามีกิจกรรมมากมาย นะครับอย่างเช่นมีบีบอยมีมอเตอร์ไซค์ผาดโผนนะครับแล้วก็มี อุปกรณ์ต่างๆ เกี่ยวกับ ซี ดี เอ ของเราในราคาพิเศษมีโปรโมชั่นพิเศษเป็นราคาที่ถูกมากนะครับอย่าลืมติดตามโรดโชว์ของเรานะครับใน week หน้าที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับขอเชิญชวนทุกคนนะครับบื้นมันพันแคท ซี ดี เอ
สนับสนุนโดย
สุกี้จะอร่อยต้องอยู่ที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
คุณผู้ชมครับในขณะนี้นะครับหลวงพ่อทวนนะครับแห่งวัดสบกเขียวจังหวัดนครนายกนะครับกำลังมอบเงินขวัญถุงให้กับน้องๆที่โรงเรียนญาณวิศิษฏ์แห่งนี้นะครับซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะเอาเงินตรงนี้นะครับไปซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับรวมไปถึงขนมนะครับที่น้องๆเขาอยากทานกันด้วยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับหลวงพ่อทวนแห่งวัดสบกเขียวจังหวัดนครนายกครับกราบนมัสการหลวงพ่อครับ
อ่าเจริญพรจ้ะ
หลวงพ่อครับครั้งนี้เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยมาร่วมแรงร่วมใจกับพวกเรานะครับเอาของมาบริจาคนะครับที่โรงเรียนญาณวิศิษฏ์แห่งนี้นะครับต้อง กราบถามหลวงพ่อนะครับว่ามีจุดประสงค์หลักเนี่ยในเรื่องอะไรเป็นพิเศษครับ
เออคืออาตมาได้ดูซีดีแล้ว
ครับ
ว่าโรงเรียนนี้ได้พวกธารน้ำใจได้มาแจกของเขาก่อนก็ได้ดูซีดีก็เกิดความเมตตาสงสาร
ครับ
นะก็ได้รวบรวม วัตถุปัจจัยของทั้งสิ่งของมาช่วยเหลือ
ครับ
นะร่วมกับ รายการธารน้ำใจของช่องห้า
ครับ
ซึ่งมาดูแล้วโรงเรียนก็ดี ทางสนามสนามหญ้าหรือสนามหน้าเสาธงก็ดีไม่ได้เทปูน
ครับ
นักเรียนเรียน เข้าแถวแล้วก็ร้องเพลงชาติแล้วรู้สึกว่าฝนตกจะเลอะเทอะเปื้อเปื้อน
ครับ
สิ่งที่ได้มาเห็นนี่ก็มีความเมตตาสงสาร
ครับ
คราวหน้ามีงานอะไรก็จะได้กลับมาช่วยกันใหม่
ครับ
นะก็รายการนี้ก็ ทำเพื่อ นักเรียนในถิ่นทุรกันดารยากจน ก็ไม่มีอะไรมากสุดท้ายนี้ก็ขอให้ ญาติโยมที่ทำชมรายการ ทางธารน้ำใจอยู่ ได้บริจาคสิ่งของเงินทอง ไหนจะสร้างห้องน้ำหน้าเสาธงหรือกิจการอื่นๆไม่ว่าที่นี้ก็ที่ไหนก็แล้วแต่ธารน้ำใจจะมีจัดอยู่ประจำก็ขอเชิญญาติโยม
ครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันทางธารน้ำใจ
ครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับภาพตรงนี้นะครับเป็นภาพที่ประทับใจที่สุดเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านนะครับที่อยู่ใน